ซ้ำว่าเรามาไทยได้คือเรามา
<laughs> ขี่เรือข้ามไปก็ได้เนาะเนาะน้องตีนั่นเนาะ
ลอยข้ามก็ได้
<laughs> เจ้าสิลอยได้อยู่วะ เออ เพราะว่าน้ำใสเนาะ อุ้ย
<laughs> ย้านติ
<laughs> บ่บ่ ลอยไปก็ได้อยู่วะตินา
บ่ได้บ่ได้เป็นต้นบ่ได้บ่ได้แม่นโตโน่
สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้เราสิพาทุกคนมาลิ้นอ่า หาดแคมของเนาะ ตัวนี้แม่น ทางเทิงจะเป็นสวนเจ้าอนุวงศ์และก็ อ่าวัดจันทน์เนาะ ช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้องแต่ละคนก็จะมาลิ้นอยู่หาด หาดแคมของตัวนี้เนาะ ฝั่งพุ่นจะเป็นฝั่งไทยเนาะ ได้ยินเขาว่าทางพุ่นแม่นอ่าอำเภอศรีเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศแคมของเนาะ ตอนนี้เราก็นัดเจออ่า สาวน้อยตินาเนาะมื้อนี้เพิ่นจะ อ่าออกมาลิ้นเนาะตอนนี้เราก็ลังท่าเพิ่นอยู่เนาะ
อันนั้นจะเป็นฝั่งไทยเนาะทุกคนเบิ่งเอาใกล้ๆเนี่ย
อืม อ่าอำเภอศรีเชียงใหม่แม่นบ่
บ่บ่ฮู้อันนี้ <laughs>
สิแม่นอำเภอศรีเชียงใหม่เนาะแม่นบ่คันหนองคายเนี่ยสิแม่นอยู่แถวอ่าขัวมิตรภาพเนาะแม่นบ่ อ๋อ ไป
คนต่างประเทศคนอิหยังมาเนาะคนต่างประเทศต่างแขวงมา
อ่า ช่วงนี้สิฮอดอั่นสงกรานต์นี่เนาะ
อืม
สงกรานต์แล้วคนก็จะมาตั้งของตั้งแคมป์
ถ่ายถ่ายให้เบิ่งดินเบิ่งหนึ่งดู ถ่ายให้เบิ่งดินเบิ่งหนึ่ง
ดินดิน
แต่แต่มาเบิ่งมาเบิ่งแคมน้ำ
มาเลาะเบิ่งแคมน้ำเนาะตอนนี้เนาะ แคมน้ำ มื้อนี้สาวสาวตินาเพิ่นพาเลาะเด้อมื้อนี้เนาะ <laughs> เพิ่นพาเลาะลิ้น
จักหน่อยเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเครื่องเนาะทุกคนเครื่องอยู่ใน
อ๋อ ตอนว่าเห็นเขาเจ้าขี่ม้าบ่
บ่
บ่อยู่นี่เลยนะ
เห็นอยู่ม้าหั้นน่ะแต่บ่เห็นคนขี่
เห็นบ่ <laughs> จะหน่อยอันลองลองไปขี่ลองเบิ่งบ่
เออย้าน
ย้าน
แต่ก็อยากขี่อยู่
อืม
อยากขี่อันนี้ก็อันนกกระจอกเทศ <laughs> เห็นเขาเจ้าขี่แล้วโคตรตลก
<laughs> เออ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนนั้น เราไปย่างเลาะตลาดกันเนาะไปเบิ่งเครื่องเนาะว่าราคาเท่าไหร่ สิพากันไปเบิ่งเครื่องแต่ว่าเราสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันอาจจะยาวเราสิพาทุกคนไปย่างเลาะก่อนเนาะเนาะย่างเลาะแคมน้ำก่อนเนาะทุกคนไป เพราะว่าจั่งใดคลิปมันสิยาวมันสิ ทุกคนสิเบื่อหั้นนะ เราสิถ่ายเป็นสองคลิปเนาะ มาพักสมองเมื่อย เฮ็ดเวียกเมื่อยเราต้องมาพักสมอง ใจ อันนี้ก็จะเป็นเรือเนาะ เรือจักร เอาไว้หากินหรือว่าเอาไว้ข้ามไปไทย <laughs>
เอาไว้ ใส่มอง เด้ตีนาลองลงไปมันหลุมลองลงมา ตึบ ตึบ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  ตอนนี้มาเจอน้องตินาเนาะเพิ่นก็ ก็เลาะถ่ายคลิปอยู่เนาะแล้วก็เลาะเลาะทางหน้า เย็นบ่ โอ้น้ำใสเนาะ อุ้ย
ย้านติ
<laughs> บ่บ่ ลอยไปก็ได้อยู่ว่าตินา
จ้ะบ่ได้บ่ได้เป็นต้นบ่ได้บ่ได้แม่นโตโน่ใด <laughs> ตายเนี่ยเขาสมน้ำหน้าส่ำใดนี่
เอ อย่างก็สิเลิกเนาะ เออ
มันมีกำแพงลัดอะไรอย่างนั้น เขาบ่
กำแพงซีเมนต์เป็นเส้นทางบ่ แต่ว่าฝั่งไทย แต่ว่าแนมมาฝั่งลาวเห็นแต่ตึกเนาะ
อืม
ตึกกำลังสร้าง ตอนนี้บรรยากาศคนมาเล่นก็ เริ่มหลาย
ผู้สาวหลายหลายเนาะ
แม่นโซนนั้นมีแต่ผู้สาวไปบ่ <laughs> สาวอันปากประสักเด้ เด้เรียนอยู่เทิงนั่นนะ
เป็นจักนาทีแล้ว
ส่วนหลายเจ้าก็ตัดเอาว่ะ
ต่อบ่ได้บ่ได้ใส่อิหยังมีแต่เออเอาคลิปมาต่อกันแล้วก็ลงเพราะว่ายังบ่รู้ตัดบ่รู้อิหยัง
อ๋อ
อีกอย่างโทร อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาย่างเลาะนำมัน บ่าวเนาะ <laughs>
เบาใจ เออ ตอนนี้เราก็มาย่างลิ้นกับ <coughs> สาวน้อยตินาเนาะสาวลาว อยู่แคมป์ของใกล้กับฝั่งไทยเนาะตอนนี้ก็ได้
ซ้ำว่าเรามาไทยเด้อเรามา
<laughs> ขี่เรือข้ามไปก็ได้เนาะน้องน้องตินาเนาะ
ลอยข้ามก็ได้
<laughs> เจ้าสิลอยได้อยู่ว่ะ เออ ใส่บ่วงน้ำก็สิได้อยู่เด้อเนาะ ตอนนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศ
บรรยากาศดี
ไปย่างไปฮอดพุ่นก่อน
ใครแต่ตัวนี้มันยังสลับกล้องได้ มันเป็นโด
บ่โดยมันล่ะมันเป็นนำรุ่นมัน มื้อนั้นเห็นน้องตินาไปลิ้นเซเกาะกับสาวเอลิสาว่ะไปกินอิหยังกันเกาะเห็นหลายๆคนอยู่
เจ้าที่
อ๋ออยู่แถวบ้านหอมว่ะ
แถวดงจอ
อ๋อดงจอง ตอนนี้ก็พาน้องตินาย่างจนเมื่อยแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นคือสิหิวน้ำเนาะมีแต่เฮาก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอ่าถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้ออาจจะมีนำกันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนบ๊ายบาย